โอ้ เย้สวัสดีครับ กลับมากับช่อง Pepper Cube ที วี นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Murder หรือฆาตกรสุดโหดกันนะครับผม เออ ผมจะมาเล่นให้ได้ ให้แบบโหดมากๆเลยนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเข้าเกมกันเลย เข้ามาก็ได้ปืนเลยเหรอเนี่ย เอ้ยได้มีดเลยนะ แล้วแล้วมันคืออ่ะเดี๋ยวมันคือมันจบเกมแล้วนี่นะแล้วผมได้อุตส่าห์ได้มีดนี้ โอ้ เดี๋ยวไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าแป๊บนึงขอรอกัน เดี๋ยวมาเจอกันเกมต่อไป ยาฮูมาแล้วมาแล้ว โอ้ได้เป็นผู้รอดชีวิต โอ้เสียดาย มันต้องเก็บกล่องไอ้พวกสีเขียวนี่นะให้ให้ครบห้าอันนะครับ มันถึงจะได้เป็นปืนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันบั๊กเนี่ย ดูตัวละครผมดิทำไมมันบั๊ก อาจจะเป็นที่เกมก็ได้นะ เดี๋ยวนะจักรยานอ่าเราสามารถลากจักรยานมามาก็ได้นะลากอะไรมาก็ได้ นี่นี่ผมลากมาผมลากมาแฮ่ลากเล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เป็นฆาตกรเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ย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 แกแกอ้าวอ๋อผมได้ปืนเฉยเลย อืม เก็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ผมไม่แน่ใจไอ้ตัวนี้แหละ มันน่าจะทำอะไรกับผมแน่เลย หลบหลบหลบเฮ้ยเห็นหรือเปล่าไม่เห็นนะเอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยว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 ให้เพื่อนมาช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมนายไม่ใช่ใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมโอเคผมยิงฆาตกรได้ เฮ้เฮ้แกตายแล้วสินะ เออไอ้เลือดนั่นไงแกก็ไม่ทันในแต่ต่อไปแน่นอนเออเออแต่งยันเลยที่ไหนสนุกจริงๆเลยนี่เป็นโอ้ผู้รอดชีวิต
I could eat a horse, hooves and all.
ไอ้ไอ้ด่านนี่แหละโอ้ด่านนี้เนี่ยก็เสียวจังเลยอืมเดี๋ยวแล้วก็กระโดดกระโดด โอ้ ต้องหา สีเขียว อะไรที่มันสีเขียวลดแสงเนี่ยแหละ ถึงจะได้ ปืน <laughs> ผมเอาเก้าอี้มาด้วยเผื่อเผื่อเผื่อเอาไปฟาดหน้าฆาตกร
Okay.
อ้าวอ๋อ เฮ้ย มีคนตาย อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เราสามารถลากเพื่อนมาได้ ได้ด้วย เอ๊ะ เงี้ยว ของอยู่ไหน ไปหาของ อืมอืมอืม เสียวเสียวหลังเอ้าเข้าไม่ได้เฉย โอ้ย อะไรกันเนี่ย อืมข้างล่างนี่คืออะไร ไหนหยิบไหมอ่ะหยิบได้ โห ที่ดูดบุหรี่ อืมอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกด อี เออ จงเอามาให้ค่ะนี่ไงเจออย่างนึงแล้ว เดี๋ยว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 โซนนี้ไม่มีใครเลยเหรอ ทำไมมาดูเงียบๆเหงาๆจัง โอ้ มัน เงียบๆเหงาๆหน่อย โอ้ หาของก็ไม่ค่อยเจอ นี่ไงเจออย่างหนึ่งแล้ว ขาดอีกสองอันใช่ไหมผมจะได้ปืน เฮ้ยเจออันหนึ่งแล้ว เฮ้ยมีคนตาย เฮ้ย เราเก็บปืนมาจากเขาได้ ทำไมฆาตกรมันลึกลับอะไรขนาดนี้ นี่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอไอไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ใช่ใช่ไหมเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นใครเป็นฆาตกร ไหนไหนไอไอนี่เปล่าเฮ้ย ผมว่าไอ ไอเนี่ยไว้ใจแต่ผมว่าผมไม่ไม่ไว้ใจไอตัวเขียวเนี่ย ถ้าเรายิงผิดคนนะครับเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ไม่ใช่ ไอตัวเขียวไม่ได้เป็นฆาตกร ต้องตายตัวเขียวไปเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนมันเคยปาปาปาด่ามาทุกคนไปดู ไปดูภาพด้านหลังได้นะไม่เห็นมีคนปาด่ามา แต่ผมไม่เห็นตัวมาเลยอะ พวกเราหนีเร็วหนีเร็ว เร็วเร็วเร็ว ใครกันแน่ เฮ้ย ผม หลอนมาแล้วน่ะ ใช่ไอ้เขียวหรือเปล่าเมื่อกี้ เห็นมันปาด่ามาไหนไม่รู้เอ้ยยัน เอ้ย สุดยอดเลย ไอ้นี่เป็นฆาตกรนี่นะ อ้าวเรารู้แมป เฮ้ย มายุ่งอะไรกับตัวผมเนี่ย หึ ดูมันลาก กูมาทำกับเพื่อน มันจะเอาไปกินได้ไงเนี่ย ฮะ ไม่เข้าใจ เราจะมาดูกันนะว่ามันจะเหลืออีกกี่คน นั่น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  เหลือไอ้นี่กับไอ้นี่ อ๋อไอ้ตัวนี้ อ๋อมีสองตัว เหลือผู้รอดชีวิตสองสองตัวนะ ปั๊บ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 บอย แอบแบก โอ้มันแอบอะไรกันเนี่ย ไอ้เขียวนั่นอะไร เฮ้ยเพื่อน อ่ะทำไมเหลือไอ้เขียวกับไอ้เนี่ย โอ้ยไอ้นี่มันชนะเฉยเลยเห็นไหม ฆาตกรชนะ เฮ้ยเพื่อนนี่เราเออเพื่อนเราเออไปไหนเนี่ย ทุกคนตายหมดเลยดูเป็นฆาตกร เฮ้ย <laughs> ทำไมตัวละครผมมันเป็นอย่างนี้มันเนี่ย สงสัยมันบั๊กนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บมาก่อนอ่า จบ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  อร่อยจัง โอ้ย ตกไม่ไม่ไม่เห็น โอ้ ไอตัวซันต้าอะ หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เอามาได้เอามาเอามา มาเอาไม่ได้ มันหนักเกิน อ่าต้องหาของเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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  ไอตัวหมวกเปล่า ไอตัวหมวกแน่เลยเลย อืม อยู่ไหนเนี่ย ของก็ไม่ค่อยจะมี อะไรอะไรก็ไม่มีเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เห็น เฮ้ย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  เน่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  เก็บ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  เงี้ย หืม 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 เฮ้ย ใครตายเปล่า ขอเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้อันนี้เปล่า อ่า แล้วอ๋ออันนี้ มันไม่ได้เป็นฆาตกร เจออะไรสีเขียวยัง เฮ้ยโอ้ย มันเก็บไว้ก่อนนะเฮ้ย มีเสียงเพลงไว้ด้วย โอเค ตัวนี้ สงบที่สุด หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดเสียง เฮ้ย เห็นอะไรแบบ มีคนตายแล้วเหรอ คือเราสามารถปลอมตัวเพื่อไปดูไอ้ไอ้ฆาตกรนั้นก็ได้ครับเฮ้ยผมว่าไอ้เนี่ย ผมว่าไอ้นี่แน่เลย น้ำตาอยู่คนเดียวเนี่ย ไอ้นี่แน่เลย อย่านะ เฮ้ย อ้าว อ๋อไม่ใช่นี่ อุ้ย เสียงก็ดังดัง อยากเป็นฆาตกรมั่งนะจะได้ฆ่า อย่างสะใจอ่ะ โอ้ กว่าจะได้เป็นฆาตกรนี่ ลำบากเลย โอ้ อืม ฆ่าให้หมด เออ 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 แข็งไปดิ ปลาโอ๊ย ปลาก็ไม่ค่อยจะโดน เออ จะไปช่วยเพื่อนเหรอ ไม่มีทาง ไหนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไอ้นี่ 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 แข็งไปดิ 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 แข็ง เออ แข็งไปดิ แข็ง แข็งไปดิ เอาเฮ้ย เออ เอา ทำไมฟันไม่โดน แข็งไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบรัวๆเลยไหม เออ ฮะ กูก็โหดเกิน เออ แข็งยัง เออ แม่นจริงๆเลย เอา โอ้ยปากก็ไม่ค่อยจะโดน แข็งไปอ้าว ซูซี่เธอแห่ฉันเด้ เฮ้ย เออ ยิง เฮ้ย เออ แข็งไปเด้ โอ้ยหมดเวลาพอดี โอ้ย หมดเวลา หมดเวลาแล้ว
Sometimes I dream about cheese.
หนุกจริงๆเลยที่ได้เป็นฆาตกร โอ้ได้เป็นผู้เอาผู้รอดชีวิต เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ตก ตกใจ เฮ้ จะคิดว่าจะฆ่าผมได้ ไม่มีทาง ผมเคยแบบ ไปไปไปทำเหมือนกับว่าผมเป็นฆาตกรแล้วผมก็ผมนี่แหละที่ที่ไม่ใช่ฆาตกรแต่คนอื่นนะคะที่เป็นฆาตกรเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ไอ้หัวหมีอ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเต้ เจ เค ไฟเยอร์ไฟบ้านไฟไหม้ยังพี่ เราเล่นนะเราเล่นนะ เออ ว้าย อุ้ย ตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไร เฮ้เฮ้ ฮะเก๋อ ทำอะไรอยู่ ฮะอ่ะปีนไม่ได้ ทำอะไรอยู่เฮ้ยเจอสีเขียวปะ เจอสีเขียว เก็บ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  อ่า ปัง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  เอาแตงโมมา แตงโมแตงโมของผมเอ๊ะเฮ้เฮ้ เอ๊ะเฮ้ เอ๊ะ เล่นกับเล่นกับแตงโมอยู่เนี่ย เล่นได้เล่นได้เล่นได้เอ๊ะ ปุ๊บปาไปซะ เอ้ย โอ้ยคอแห้งหมดแล้วเล่นเกมทีไรหิวข้าวทุกเตะ เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค อ่ะอ่ะ
One of those days.
I could eat a horse, hooves and all.
หืม โอ้ เงียบไปนานเลย ก็บอกว่าผมไม่ได้เป็น ไอตัวหมีบ้า อ่ะ อะไรจะเป็นเหรอ น่ารำคาญจริง ก็บอกไม่ได้เป็นไง เข้าใจไหมเนี่ย เออเอาต่อจะล้มด้วย นี่นะ เฮ้ย อ๋อ พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน
Can't you see I'm busy?
Shouldn't we be doing something?
อืม สวัสดีเพื่อน เราไปเฮ้ย ขอ ขอ ไปไปไปเอากล่องลงไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมหยิบไม่ได้ ฮะ อ้าว เฮ้ย ไม่หยิบไม่ได้ เอ้ย โอ้โห ไอ้นี่นี่เอง ยิงมันดิ ยิงมันดิ รออะไรวะ ระวังนะเพื่อน เรา เราเป็นกล่องดีกว่า เฮ้โอ้ ลีลา โอ้ เอ้ย มันไม่เห็นเลยเหรอ วะ
You're not the man I thought you were.
อะไร มาพูดว่าอะไรวะ
Shouldn't we be doing something?
ไอหมีบ้า เดินไปไหนเนี่ย โอ้ย เพื่อนไม่มีหรอกแถวเนี้ย มีแต่ตลาด จะไปกินที่ไหน เอ้ย เราเรามันจะทำเพื่อนเหรอ ไม่มีทาง เออ เอ้ย เพื่อน ไม่ยิงมาล่ะ โอ้ย
You're not the man I thought you were.
ดู เฮ้ย มันแปลงร่างได้เหรอ ฝรั่งเป็นมั่งดีกว่า เอ้ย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  เฮ้ย โอ้โห ฆาตกรฆ่าหมดเลย อืม เป็นกล่องแล้ว อืม เอาอ๋อ เออ เฮ้ย ฆาตกรก็บ้าแล้ว เอ้า เฮ้ย โอ้ อะไรวะ มันแย่งไปอ่ะ เอ้ย โอ้ย ชีวิตมันยากลำบาก จังเลย เพิ่งมาเก็บได้แค่อันเดียว แล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลย ดู โอ้ มีที่ไหนมันเนี่ย อันนี้เปล่า ไม่ใช่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าย ไอ้นี่เป็น ไอ้นี่เป็นฆาตกร เฮ้ย บอกว่าช่วย
I just knew it was gonna be one of those days.
บอกว่าให้ช่วย มันจะปาดาบอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไปหาดีกว่าไม่ โอ้เย่ โอ้ ชนะแล้ว ไอ้แค่จะเกิดเนี่ยเงอ นะแบบเราสุดดีกว่าตื้อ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  เราเล่นนะฮะ อืมโอ้โหชนะจนได้ นั่ง ไปสามแปด ดูดิว่าเขาจะได้ไหม โอ้ได้เป็นนักสืบ ไม่เคยได้เป็นฆาตกรแม้แต่เดียวเดียว โอ้ยอ้าวแล้วนี่อะไรมันบั๊กเหรอ อ๋อมันบั๊ก ใช่อ๋อเนี่ยมาละ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อด่านนี้ต้องใช้ปืน ปืนกันทั้งหมดเออ เดี๋ยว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  การจริง เดี๋ยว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  เออเฮ้ย เอ้ย โอ้ย ไอ้นี่เป็นฆาตกร อ้าว อ้าวเฮ้ยอ๋อ เอ้ยเพื่อนสู้ๆโอ้ยเพื่อนรีบกระจอกกันวะ เฮ้ย เพื่อนก็กระจอก โอ้ยอย่างโง่เลย ฆาตกรตกตึกตายสนแน่ฆาตกรแน่โง่ ฆาตกรแน่โง่ ตายไปก็สักดีดีแล้วตอนนี้จะ จอห์นวิก หลับอยู่เหรอ โอ้ย โอ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ แหม มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก โตนี่ก็เบาจังเลย เอามาปิดทางกั้นห้องดิ ปิดไอไอตอนไอจอห์นวิกกับไอปลาฉลามอ่ะ เออโอเค แล้วก็เอาอันนี้มาปิด เอาวางไว้มาวางไว้ เดี๋ยวนะวางดีๆ เออ อย่างนี้แหละที่ต้องการ ไม่ใช่อย่างนี้สิ เฮ้เฮ้ เฮ้ เอามาปิด แล้วพวกนายจะได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่ได้ออก พูดผิดอะไรนักหนามา ไอ้น่ะ เอ แต่มันก็ออกอีกฝั่งนึงได้ อ้าวมันมาโดนทำเพื่อ โอ้ย ไปสร้างละ อยู่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อ รู้แล้วทำไง ลาก ลากมา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะ เราจะผมมีวิธีหลบ นั่นนั่นนั่นนะ หรือเปล่า ปึ๊บ แอ แล้วก็ดันมาดัน ดันมาดันมา เออ อ้าว โอ้มีคนฆ่าฆาตกรได้ได้แล้ว โอ้ย ตึ้ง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  กล่องเลื่อนไม่ได้ โอ้ตอนนี้ได้เป็นฆาตกรแน่ๆเลย ผมว่าหลบบนนี่แหละนะ ไม่มีใครเห็นแล้ว หรือเปล่า โอเคหลบอย่างนี้แหละ ไม่มีใครหาเจอแน่นอน เพื่อนเพื่อนขึ้นมา เออเพื่อนมาอย่างนี้แหละขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมา
Have you ever had an original thought?
เร็ว ขึ้นมาขึ้นมา มีใครเป็นฆาตกรไหมเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายโหงแล้ว เอ้ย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  ไอ้นี่ สงสัย เอ้ยเราอยู่กับไอ้นี่ดีกว่าอีกาดำ อีกาดำ อีกาดำ มันมาละ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยากเก็บของกันนักมากเลย อีกาไปไหน อีกาช่วยด้วย อีกา อีกาดำ เออ เย้ อีกาชนะแล้ว ขอบคุณมากเพื่อน เราจะไม่ยืมนายนายชื่อเลย อืม ไม่ตอบ อืม ตอนนี้ได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมันมันก็เป็นฆาตกรกันทุกคนเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ เอ้ย เออ ฆาตกรเอ้ยนักสืบตาย ป่าไม่โดน เอ้ย ค่ะเขาฟัน เอ้ยไม่โดนไม่ได้นิดเดียว โอ้ย อ้า อะไรวะ เมื่อกี้ผมก็เป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมีคนมาฆ่าผมอ่ะ คืออะไร อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่เองเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้มาผมแหละ อู้ปืนสวยจังเลย โหปืนอย่างสวย ปืนเป็นเรนโบว์ชอบจัง อ่าได้เป็นอะไรโอ้โห อย่างชอบเลยฆาตกร ชอบได้เป็นฆาตกร อันนี้มาละ เฮ้ย โอ้โหหนังสือแล้วนี่มัน ฉลาดเจ๊ง ไปไหน เออ ตายไปสิ เออ เออ รู้เปล่าว่า เราเป็นนัก เออ จบเกมจนได้ ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย น่าจะให้มันแบบเนียนๆหน่อยก็ดี เฮ้ย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ